ป้าพี่น้องรถมาจากทางใดนี่พี่น้องเอ้ย รถใหญ่สิไปจกอืมพายพายเนาะพี่น้องเอ้ยกราบสบายดีเด้อพี่น้อง เบิดสกูสุคนสมองสุบอนติดติดตามน้องคำเด้ออยู่ไกลอยู่ไกลเด้อ อยู่ไกลอยู่ไกลอยู่เจ้ได้กะอย่างพี่น้องเอ้ยคิดฮอดเบิดทุกฐานเด้อพี่น้องเอ้ย คิดฮอดเบิดสุกูสุคน ป้าเด็กๆนี่ แม่ใหญ่จืนกับหลานพี่น้องเอ้ยหลานสามคน รถผู้ใดนั่นน่ะรถโจรได้ โจรมาจับเด็กน้อยเด้อ แซ่บไว้ล่ะ
แม่
แม่กินบาดได้กันยกโผบาดน่ะ
เฮ้อ อยู่โป้บังดูแซ่บอยู่เปล่า ป้าพี่น้องเอ้ยไอ้แซ่บบ่เนย แซ่บบ่
แซ่บลุง
แซ่บปะลุงว่ะยกโป้กันแซ่บมา
สบายดีพี่น้องเอ้ย
สบายดีป่ะลุง
อืม
แซ่บป่ะลุง
อืม
กินลูกกิน
น้ำไม่กันนัว
แม่นพากันกินพี่น้องเอ้ย น้ำพือเออน้ำอันข้าวเปียกน้องคำซอยข้าวเปียกอะไรว่าอะไร ในห้องมีใหญ่จื้อในเพิ่นมากินบ้านเฮาสิเอาหลาน <coughs> ยายแม่ใหญ่จื้อกินข้าวเปียกพี่น้อง
ตายแล้วแม่แม่ไว้พี่
เอออืมอืม
อืม
กินข้าวเปียกน้ำกันเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวเพิ่งเห็ดทั้งห้าเดี๋ยวไปกินน้ำก่อน
สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย กินข้าวเปียกนะแม่ใหญ่จื้อพี่น้องเอ้ยอยู่นำกันน่ะบ่หลายคนน่ะสิเงียบ
แม่ยายจื้นให้นั่งคำปั่นแปะแม่ยายจื้นอยากกินข้าวเปียกพี่น้อง่
ๆแม น ใส่หัวแตกแซ่บบ่เฮ้อ อันนี้แซ่บบ่ เพิ่นม่วนกลางม่วนกลางก็เป็นอีก เพิ่นจะเอาไอคิวเอ็ดก็เด้อ เอาไอคิวเอ็ดกันเด้อ เอานายคิวเอ็ดกันกันเด้อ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  เอ้ย
อืมนี่บ่นี่
เอานี่มาขังไว้แล้วแหละนะ
มือเข้าแหละ
เป็นอะไรยาย ฮะ
แซ่บ
<laughs> บ่มักใส่พริกบ่อืม
อืม นะนี่ลูกนี่ นี่เอานี่
น้องอันเนยแบบแม่เพิ่นบ่ให้ไปนำพี่น้องเอ้ย ยามมันโส โสพอเพิ่นไปเยี่ยมคนได้ลูกอยู่อันโรงหมอเนาะ
บนชุ่มชนย่านโรคโควิดหลายโรคโควิดก็หลาย
แม่โรคโควิดก็ได้ เงียบๆบ่พี่น้องเอ้ย พอมีคนอยู่พากันอยู่สามสี่คน อยู่แต่ร้านแม่จื้น กิกกี้ก็เจ็บท้องเจ็บท้องบิดบ่ลึกกระเพาะ กิไปหาหมอ หมอเมื่อวานเพิ่นไปหน้าน้ำพ่อเพิ่นหมดมื้อเลยนางกิ๊กหั้นนะแม่ ไปหมดมื้อไปป่า
ไปสิกินแต่หมักม่วงแล้วหมักตรง
โอ้ยเกยเกลือไปทุ่งบางใหญ่หนึ่งเมื่อวาน
โอ้ยแต่พ่อแม่น
แล้วหมกหมกหมกสามหมาก็เห็น
บ่
สามหมา
อืม หมกม่วงในข้างหน้าเนื้อก็ได้นาย หมกม่วงเขาเจ้าน่ะดกกะเลย อืม
ใช่ปะ
ศูนย์เลี้ยงเด็กพี่น้อง <laughs> ศูนย์เลี้ยงเด็ก
กินลูกหลานมา กิน
นั่นก็ตึบตับตึบตับอยู่นั่นก็ไป เพิ่นน่ะ ดีตีนดีขา
สดใสสดใสบาทนี่ข้างย่ามเลยเด้
แม่น จึงใส่หิวข้าวบ่จะกินข้าวเพลหรือยัง
บ่เขาเจ้ากินเราเดียวแมวบ่อยากเขาเขายังวะ
โอ้ยคือกินข้าวน้อยแท้แม่
บ่อยากย่ามมีอากาศย่ามนี่ใบไม้หล่น
ไม่ไม่รุ่น
คนกับบ่อยากเขา
อืม ไปไม่รุ่นแล้วกินข้าวบ่แซ่บว่าซั่นซะ
อืม
เป็นสิเมื่อยๆบ่
อืม
จักบ่ยาวิตามิน
บ่
เพิ่นอยากปีนวะ กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีเพื่อทุกท่านที่เข้ามาหาส้มซ่องน้องคำเด้อพี่น้องเอ้ยมาสิมากินเพอพี่น้อง นี่เนาะหน้าตาก็สิประมาณนี้ เออ เออบ่แม่นข้าวเปียกน้องคำก็ว่าผิดขอโทษนำหลายๆอู้สมองมันบ่ได้เรื่องเด้อแม่เอ้ย พอผิดตลอดเลยนี่
อืม กินยาใหม่
ก็สิได้ไปปัวแหละแหละสงสัย อืม มันฮ้อน แซ่บพี่น้อง กินกะปิไปพร้อม
เออคุณอาใครจะอยู่แล้วตะคิว
<laughs> อืมพี่น้องเอ้ย
เว้ย คุณอาใครจะอยู่แล้วคิว
มีลูกศิษย์นี่
อู้ไม่นั่งอีกลูกอ่ะ โอ้ง
เอาหนังไปถามผม
โอ้ยลูกเอ้ยเจ้าอาบใส่สบู่หน่อยก็ลูก
กินไหนไปหน้าโคกเนอะค่ำไปรถบอกไปบ่
อยากไปอยากไปประตู
ไปบ่
ไป
อืม
เย้
อืมเอาไปสู่น้องกินไป
อยากกินอ่ะมานะ
อืม ตามกล้องครับผมไปกินบ่ อืม
ลุงเพื่อนทางลุง
อืม มันข้างหลังเลย
ลุงแข็งแรงลุง
เห็นบ่
เห็น นี่กระเต๋
อืมอย่าบังปลาลุงตีล่ะ เฮ้ย ปลาลุงสิไปไหนไปบัง อืม อ่า
กินเลือด
เปลี่ยนกันกินพี่น้องเอ้ย เปลี่ยนกันกิน
มาแม่กินกับเมียเจอ
เปลี่ยนกันกิน อันนี้ก็บ่ได้อยากอยู่และทึ่นทึ่นอยู่นี่ทำข้อทุกใหญ่นี่ อืม
อืมเอาคิวกันนะ
อืม
อืม น้องอาเนย แซ่บบ่อยลอยกิน
บ่ต้นบ่มาบ่ต้นบ่มาบ่
แซ่บอยู่ อืม
ต้นบ่
บ่ต้นบ่มาซะ
ต้นบ่มาทำ
บ่มาหาลูกเนาะ
อืม บ่ต้นบ่มาหาลูกแล้ว
อืม
อืม
แล้ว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 
ร้องเพลงนู้นยัง
แล้ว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 
แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยต้องได้หยั่วไว้นำ
แล้ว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 
น้องอเนยอยากออกหน้าน้ำพ่อใหญ่จ่อย
แล้วแล้ว แล้วแล้วแล้ว อะไร
เฮาเลิกบ่ได้อิหยังวะนี่ได้เกาะ
อืมแซ่บอะไร
ไม่อยากได้ มัน
อยู่เอ้ย
มันติดตก อืม
กินมา
อืมบัดเจ็บให้
อิ่มแล้ว
ให้เพชร
อืม
ให้เพชร
เพชรกระบอกกิน
กินแล้วแล้ว
บอกปลาลุงนะแม่เนยกินแล้วเลยเด้อ
กินกิน แล้วกินบัดแล้ว กินเถอะเจ็บคอ
อืมนั่น
กินแล้ว กินแล้ว
<laughs> หยอกน้อง
กินแล้วมันบ่แล้ว
แล้วอยากน้องบ่
อืม
น้องสอน้องน้อยสอ
เจ็บปาก
น้องน้อยสอ
เอื้อย
น้องน้อยสอ
เอื้อย
อืมเอื้อย
เกยเนย
เอื้อย
เอื้อยเลย
เอื้อย
เกยเนยบ้าง <laughs>
เอื้อย
อะไรพี่น้องเอ้ยคลิปนี้น้องคำก็สิได้ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจน้องคำเข้ามาหน่อยเด้อ
สบายดีเด้อพี่น้องสบายด
สบายดีพี่น้อง ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนำเวลานะพี่น้องเนาะ
ี
อืม